บทวิเคราะห์นี้เป็นข้อมูลจริง อาจมีถ้อยคำบางส่วนดูรุนแรงไปบ้าง เหมาะสำหรับคนชอบเชียร์กีฬาเป็นชีวิตจิตใจ หากถูกหมด มันคือเรื่องแปลก โดนแดก เรื่องปกติ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ
สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านสำหรับช่องบอลสเต็ปสองนะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ฟุตบอลหลากหลายนะฮะ มีทั้งยุวชนนะครับ มีฟุตบอลบราซิล แล้วก็อีกเพียบเลยนะฮะ แต่ว่าหยิบ สอง คู่มาฝากกันนะครับ เริ่มต้นเราไปท่องเรือไวกิ้งกันก่อนที่สวีเดนนะฮะ คู่เที่ยงคืนบ้านเรานะครับ เฮลซิงบอร์กจะเจอกับวันนาโมฮะ เฮลซิงบอร์กอันดับที่ เจ็ด ของตารางนะครับ ในขณะนี้นะฮะ แข่ง สิบ นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม และแพ้ สอง นะครับ มี สิบแปด คะแนน และแข่งน้อยกว่าอันดับ หนึ่ง ถึง สอง เกมทีเดียวนะครับ จอร์เกนเลเนสันครับ เฮดโค้ชพาลูกทีมลุยมา ห้า เกมครับ หลังสุดชนะ ห้า นัดรวดเลยนะครับ ล่าสุดก็บุกไปยำวาเทเรสมา สี่ศูนย์ นะฮะ ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะครับ คืนนี้ใช้ชุดเดิมจากเกมที่แล้วนะฮะ ผู้เฝ้าเสานะครับ เนล แอดดินสัน นะครับ อันเดียส กาลันควิสครับ คุมในแดนหลังและใช้แอนโทนี ฟาเดอร์ฮอกนะฮะ ไล่ล่าตะข่ายแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านของวานาโมฮะ แข่ง สิบเอ็ด ครับ ชนะ หก เสมอ สอง และแพ้ สาม มี ยี่สิบ คะแนนนะครับ ตามหลังอันดับ หนึ่ง ห้า แต้มนะครับ ลูกทีมของโจนัสเทิร์นครับ ห้า เกมหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับ โดยเป็นเกมล่าสุดที่เล่นในบ้าน แล้วก็ทุบออสเตอร์ ไอ เอฟ มา สองศูนย์ นะฮะ ย้อนกลับไปหลายเดือนทีเดียวครับ ส่วนเกมเยือนฮะ สาม เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ทางด้านของวันนาโม เฮลซิงบอร์กครับ ได้เปรียบจากการที่แข่งน้อยกว่าถึง สอง นัดนะครับ ยิ่งช่วงนี้ ห้า เกมหลังสุดยิงรวมไป สิบ ประตูนะฮะ วันนี้เรทต่อรองเปิดให้เจ้าบ้านต่อที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมา เจ็ด ครั้งครับ เป็นทางด้านของเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ สอง ล่าสุดที่เจอกันไปก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครับ สอง ช้อยเลือกง่ายๆเลยฮะ อย่างแรกเลยตอนนี้ฟอร์มเจ้าบ้านกำลังแรง ผมเลือกเจ้าบ้านครับ อย่างที่สองนะฮะ ผมดูแล้วไม่น่ายิงกันเกิน สอง ประตูนะครับ สายหมอบน่าจะ work นะฮะ คาดว่าฮะเกมนี้น่าจะจบที่ สองศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง ให้ดรีกีเจ้าบ้านกันก่อนกับเฮลซิงบอร์กนะครับ ถัดมาช่วงตีสองครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องฮะ ระหว่างเบนฟิก้าจะเจอกับลีลของฝรั่งเศสนะครับ เบนฟิก้าภายใต้การคุมของชองเชซุสครับ อุ่นเครื่องทั้งหมดมา ห้า เกมฮะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยเกมล่าสุดก็ไปตบอัลมาเรียมา สองหนึ่ง นะฮะ ที่สนามกลางนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอตเลยทีเดียว มีข่าวมาแว่วๆอยู่เหมือนกันครับ ว่าเบนฟิก้าให้ความสนใจกับดิอาโกคอสตานะครับศูนย์หน้าจอมอหังการจากแอตเลติโกมาดริดนะฮะแต่ว่าดูแล้วมันไม่น่าชัดเจนขนาดนั้นนะครับวันนี้นะครับผู้เล่นยังคงใช้ผู้เล่นหลักๆชุดเดิมจากชุดที่เจออัลมาเรียมานะครับยันฟอร์โตเงินนะครับคุมในแดนหลังเอเวนตงซูวาริสดูแดนกลางครับส่วนแฮร์ริสเซเฟโรวิชนะฮะไล่ล่าตะข่ายหน้าเป้าไปครับทางด้านของเรียวครับเพิ่งคว้าแชมป์ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่มีแต้ม แปดสิบสาม แต้มนะฮะแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงมีแค่ แปดสิบสอง นะฮะก็คว้าแชมป์สมัยที่ สี่ มานะครับช่วงนี้อาจจะมีข่าวช็อกๆกันนิดนึงเพราะว่าคว้าแชมป์ปุ๊บคริสตอฟกาติแยครับเฮดโค้ชพาลูกทีมได้แชมป์ลาออกเฉยเลย <laughs> ก็ต้องหาโค้ชใหม่นะครับที่สำคัญไมค์เมยองครับที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นตัวแทนนะฮะในฝรั่งเศสต่อไปนะครับก็ถูกเอซีมิลานจีบเข้ารังเรียบร้อยหลังจากที่มิลานแกก็เสียดอนนารุม่าไปให้ปารีสนะฮะก็โยกย้ายทีมกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับช่วงนี้ลิวอุ่นเครื่องมาสามเกมครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งครับโดยเกมล่าสุดก็โดนไปสองแดงนะฮะแต่ว่าจบที่ หนึ่งหนึ่ง กับคอทายจากเบลเยียมนะครับตัวหลักๆของลิวยังอยู่กันครบนะครับบูบาการีซูมาเร่นะฮะเลนาโตซานเชสนี่น่าจะเป็นแม่ทัพแล้วนะครับโจนาธานอิโคเน่นะครับโจนาธานเดวิสนะครับน่าจะยืนคู่กับบุรักยิตมาร์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมครับเคยเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า นะฮะเกมแรกนะครับลิวบุกพ่ายนะครับแต่ว่าเกมที่สองก็เจ้ากันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องเหมือนกันปี สองพันสิบสอง ครับนานอยู่เหมือนกันนะนะฮะวันนี้เลทต่อรองให้เบนฟิก้าต่อที่ปอปอครับผมว่าลิวมีของครับสอง choice เลือกง่ายๆเลยฮะอันนี้ผมคิดมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งรองลิวไปครับสองสายหมอบไปฮะไม่มีไม่น่าเกินสามเม็ดนะครับคู่นี้ไม่น่าเกินสามเม็ดนะฮะมากสุดก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้แหละฮะฝากไว้ครับสเต็ปสองหากใครชอบอย่าลืมฮะจิ้มใครถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยแต่ถ้าเกิดโอ้โหรักเลยกด subscribe กันด้วยนะฮะฝากไว้สำหรับสเต็ปสองครับเป็นหนึ่งทางเลือกในวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีนะครับ